สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลูกค้าซันออโต้เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องรัฐอีกแล้วนะ บอกเลยว่าวันนี้เรามาปล่อยรถนะ บอกเลยว่ารถอะไรผ่อนเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์เลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้าเรากันหน่อยว่าซื้อรถที่ซันออโต้เซ็นเตอร์ซื้อยากหรือเปล่าออกยากไหมใช้เวลานานหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณน้องชื่อน้องอะไรครับ
สามารถครับ
น้องสามารถคะซื้อรถที่ซันออโต้เซ็นเตอร์เป็นยังไงบ้างรถสวยถูกใจไหม
ช่วยถูกใจครับ
สวยถูกใจนะ น้องดูผ่านไลฟ์สดแล้วก็โอนเงินเข้ามาขอทำสินเชื่อไปเนาะ
ครับผม
ได้แฟลชโปรโมชั่นรับเงินกลับบ้าน 3,000 บาทด้วยสำหรับคันนี้
ครับ
และยังไม่พอตัวเองทำเรื่องนานหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่นาน
ครับ
แป๊บเดียวเลย
ครับผม
รู้เรื่อง แล้วทำเรื่องยากไหมเอกสารมันยุ่งยากต้องเอานู่นนี่นั่นอีกไหม
ไม่ครับ
ไม่ยากเนาะ
ครับผม
เอกสารง่ายๆเลยใช่ไหมคะเอกสาร4อย่างง่ายๆเลยค่ะคุณพี่ขาบอกเลยว่าเอกสารครบทำเรื่องง่ายมากนะคะไม่ยุ่งยากด้วยแล้วบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อืม บริการดีมากครับ
บริการดีมากอธิบายรายละเอียดชัดเจนเข้าใจทุกอย่างเลย
ครับผม ครับผม
แล้ววันนี้เฮียเป็นคนมาปล่อยรถให้ด้วยตัวเองเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกประทับใจไหม
รู้สึกประทับใจครับ
ประทับใจเนาะที่อื่นไม่มีแน่นอน
ครับผม ครับ
มีที่ซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะไหนลองแนะนำเพื่อนๆที่ดูเราอยู่เราอยากได้รถแต่เราก็ยังแบบชั่งใจอยู่จะซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยไหนลองแนะนำเพื่อนๆหน่อย
ถ้าเพื่อนๆอยากได้รถสวยๆคือมาร้านซันออโต้ได้เลยครับ ทำเรื่องง่ายสบายครับ
รถ
บริการดีด้วยครับ
แล้วของแถมยังไงบ้างของแถมได้เยอะเปล่า
ได้เยอะอยู่ครับ
ลูกค้าค่ะอย่าลืมนะบอกเลยว่าคันรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับต้องที่ซันออโต้เซ็นเตอร์เท่านั้นนะคะวันนี้น้องรักกับน้องสามารถก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย